ของแปลกๆ กันนี่
อันนี้อะไรครับนี่
อันนี้ครกทิ่มยาเส้นสองสามแห่ง สองสามอัน
ครกทิ่มยาเส้น
เออ
เร่งกลาง
เออ ได้ ได้พี่ครับ แหลงใต้ก็ได้ ไม่พรือ แหลงใต้ก็ได้ ปกติ ไม่พรือ อ่ะ เดี๋ยวทิ่มยาเส้น
ครกนี้มันอยู่มากับมัสยิดตลอดเลย แต่ว่าตัวนู้นตัวใหม่เลยนะ แต่ว่าตัวแรกนี้อยู่มากับมัสยิดตลอด
ไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ตัวเก่าเนาะ
ตัวเก่านี่ อันนี้ตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่า
เออ โบมาเลยนี่
นี่ตัวเก่า ถึงไอ้หนูตัวใหม่
ตัวใหม่ ตัวใหม่
ทำกับไม้กอ
อ๋อ หนูทำจากไม้กอเนาะ
โอ้ นี่ไม้กอเนาะ อันละเปลือก
เออ นี่เอายาเส้นมาทิ่ม เออ แล้วยาเส้นที่ได้มานะ มันยังไม่เสร็จทีมันคือ
มันต้องยาเส้นนี่ แต่มันมีหลายสูตรในการทิ่มยาเส้นนั้น ครับ พูดต้มเข้าไปกัน
อ๋อ น้ำกับปูน
บางคนก็พิมเสนนะกินนะ
เออ
ถึงใส่ของหอมเข้าไปเนาะ
บางคนก็มินทอน ใส่มินทอนเข้าไป
เออ ไอ้นั่นอะไรล่ะ
ปูน ปูน
ปูน
กับปูนนิดเดียว
กระบุน
เออ การบูนเหรอ
ปูน ปูน ปูน
ปูน
ปูนขาว
กับปูน กับปูน
อ๋อ กระปูน กระปูน ปูน
เออ ภาษามาเลเซียแล้ว
Kapur, kapur.
เออ
Masih ada kapur.
ถึงกับทิ่มแล้วเนาะ
ทิ่ม ทิ่ม
ถึงกับเอาไป อ๋อ ปกติ
เอาไปเนียด เนียด เนียดติดปาก
เอาไปเนียด
ครับ
เอาใช้ในการเนียด
อะไรของแกยังให้แกเนียด
ไม่ ไม่กิน ไม่กิน
อ๋อ ไม่
คือไม่กลับไม่ได้คืนเข้าไป เอาแต่ความที่เขาคิดว่าหรอย ความหรอยเข้าไป แต่จริงมันไม่หรอยเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นจิตวิทยา
ครับ
จุดชนิดหนึ่ง เมื่อคนบางคนไม่เนี่ยก็ว่า ผมได้แต่ตกทุกอย่าง สักทีโล่งง่ายเกลียด จริงๆ มันไม่เกลียดหรอก แต่ว่าความคิดเนี่ย
ในเชิงจิตวิทยาหรือเปล่าเนาะ
นั่นแหละ ต้นจะได้ใช้วันนั้นที่เนี่ย
ได้ ได้ครับ
ชัดไหม ชัดไหม
ชัดครับ
หมดแล้ว
นี่คุยยาเส้นใส่นั่นเออ
ครับ
นี่เตรียมเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเนาะ
เออ เอาตากลองอัดด้วยสักที
เอา